1 US ดอลลาร์มีค่าเท่ากับ 37 บาท เป็นค่าเงินที่สูงมากที่สุดในรอบ 16 ปี และมีแนวโน้มว่าจะสูงยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีก มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศอเมริกา แล้วทำไมค่าเงินถึงสูงได้มากถึงขนาดนี้ สวัสดีครับผมรอนนะครับ topic ในวันนี้ผมจะมาพูดว่าทำไมค่าเงินสหรัฐอเมริกาถึงแข็งค่าได้มากขนาดนี้ ในวันที่ผมอัดคลิปเนี่ย1 US ดอลลาร์เนี่ยปาเข้าไป 37 บาทประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ สมัยเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ย1 US ดอลลาร์เนี่ยมีค่าประมาณ 29-30 บาทนะไม่เกินนี้นะแต่ตอนนี้เนี่ยยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วครับ ถามว่ามันเป็นเพราะอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีเหตุผลเสมอครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะอธิบายที่มาของค่าเงินคร่าวๆให้ฟังนะครับ ค่าเงินเนี่ยก็เปรียบเสมือนสินค้านะครับ ผมอยากจะให้คิดแบบนี้ เงินเท่ากับสินค้า สินค้าก็คือเงิน ให้นึกภาพถึงไข่ไก่บ้านเรานะครับ ไข่ไก่บ้านเราเนี่ยมันจะมีช่วงที่ราคาถูกราคาแพงใช่ไหมครับ อยู่ที่ demand supply ถ้าช่วงไหนเนี่ยที่ไข่ไก่มันล้นตลาดเนี่ยแล้วคนมันไม่ค่อยซื้อกันนะไข่ไก่มันก็จะราคาตกลงเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมฮะส่วนเมื่อไหร่ที่ไข่ไก่เนี่ยมันขาดตลาดแล้วมีแต่คนจะมากินไข่คนจะมาซื้อไข่เนี่ยไข่ไก่มันก็อัพราคาตัวเอง มันก็ทำให้ตัวเองเนี่ยสูงขึ้นก็แพงขึ้นนะครับ ก็เหมือนค่าของไข่เนี่ยมันแข็งค่านะฮะฟังดูแปลกใช่ไหมนั่นแหละหลักการเดียวกับเรื่องของค่าเงินนะครับทั้งโลกเนี่ยใช้กฎเกณฑ์แบบนี้หมดเลยนะฮะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับอเมริกากันแน่ ที่ทำให้ค่าเงินของ US ดอลลาร์เนี่ยมันสูงขึ้น เหตุผลข้อแรกเนี่ยแน่นอนเลยครับเป็นเรื่องของโควิด -19 เมื่อ 1-2 ปีที่แล้วโควิด -19 ในอเมริกาเนี่ยระบาดหนักมาก ติดวันละ 500,000 ถึง 1 ล้านคนเลยนะต่อวันนะยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยเป็นอันดับที่ 1 ของโลกนั่นเองเพราะวันนี้เนี่ยอเมริกาเขาแก้ไขปัญหาเรื่องโควิดได้ดีแล้วใช่ไหมคือเขาถอดแมสกันหมดแล้วแล้วไม่มีใครกลัวโควิดในอเมริกาแล้ว คนก็แห่กันมาเที่ยวอเมริกากันเต็มแล้วนะครับผมมั่นใจว่าคนที่ดูคลิปอยู่เนี้ยต้องมีเพื่อนตัวเองอย่างน้อยสักคนหนึ่งนะอยู่ประเทศอเมริกาอยู่ณเวลานี้นะครับอาจจะมาเที่ยวมา work and travel หรือว่ามาเรียนก็ได้ แต่ตอนนี้เขาอยู่ที่อเมริกา นี่แค่ประเทศไทยนะครับ แล้วทั้งโลกเนี่ยเขาก็คิดเหมือนกันครับเขาก็แห่กันมาอยู่อเมริกากันเยอะแยะมากมายเลยครับในทุกวันนี้เนี่ยก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเนี่ยมันแข็งมากๆเลยนะครับเหตุผลข้อต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนนั่นเองนะครับถามว่าสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเงินดอลลาร์สหรัฐโคตรเกี่ยวเลยฮะเหตุผลข้อที่2เนี่ยคือสงครามรัสเซียยูเครนนะครับถามว่าสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยเกี่ยวอะไรกับค่าเงินของสหรัฐอเมริกาโคตรเกี่ยวเลยทำให้ธนาคารกลางของยุโรปเนี่ยมันล่าช้า แล้วพอธนาคารกลางยุโรปมันล่าช้าเนี่ยคนเขาก็แห่กันมาใช้บริการธนาคารกลางของอเมริกากันหมดเลยนะครับเพราะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ธนาคารกลางของอเมริกาเนี่ยเขาก็เล่นตัวไงเขาก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยซะเลยนะพอเขาขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วเนี่ยค่าเงินของ US ดอลลาร์เนี่ยก็เลยสูงขึ้นไปด้วยนะเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันขึ้น นะฮะเหตุผลข้อต่อมาเนี่ยก็คือเงินเฟ้อในประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับเพราะว่าอเมริกาเนี่ยมีการขึ้นแรงงานขั้นต่ำไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับเขาขึ้นแรงงานขั้นต่ำจาก10ดอลลาร์เป็น15ดอลลาร์นั่นเองคนก็มีเงินเยอะขึ้นนี่ครับพอคนมีเงินเยอะขึ้นมันก็เกิดอัตราเงินเฟ้อ ใครๆมันก็มีเงินใช้อ่ะเงินเฟ้อมันเกิดอะไรขึ้นเขาก็ต้องทำให้ค่าของเงินเนี่ยมันแข็งขึ้นมันใช้ยากขึ้นถูกไหมครับเพราะว่าใครๆก็มีเงินไง เหตุผลข้อต่อมาเนี่ยคือเศรษฐกิจในอเมริกาเนี่ยโคตรดีเลยนะฮะใครๆก็มาเที่ยวอเมริกาเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยผมเพิ่งไปนิวยอร์กมาเนี่ยก็มีแต่คนไทยคนจีนคนญี่ปุ่นคนเกาหลีหรือคนยุโรปเนี่ยมาอเมริกากันเต็มเลยนะฮะเพราะคนมาอเมริกาเขาก็มาจับจ่ายใช้สอยมาซื้อหุ้นมาลงทุนในอเมริกานะครับก็เป็น common sense นะครับก็เศรษฐกิจมันดีไงคือนี่เป็นหมากที่อเมริกาตั้งใจวางไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับในยุคของโจไบเดนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นถึงความหวือหวาความยอมหักไม่ยอมงอ บวกปะทะคนไปทั่วเหมือนกับโดนัลด์ทรัมป์นะครับแต่ว่าโจไบเดนเนี่ยใช่ว่าเขาจะไม่ทำนะเขาวางหมากแบบเงียบๆนะเขาค่อยๆวางหมากเทียนิดเทียนิดเทียนิดนะครับเพื่อไม่ให้คู่แข่งเนี่ยสงสัยนะครับแล้วพอคู่แข่งเขาหันมาอีกทีเนี่ยก็โดนหมากอะล้อไปหมดแล้วภาษาหมากรุกเนี่ยง่ายๆคือหันไปอีกทีก็ checkmate แล้วนั่นเองนะฮะนี่เป็นหมากที่ รัฐบาลของโจไบเดนเนี่ยตั้งใจวางไว้ตั้งแต่ที่เขาเนี่ยขึ้นมารับตำแหน่งประธานาธิบดีแล้วนะครับสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่วัดว่าประเทศอะไรคือมหาอำนาจของโลกนั่นเองนะครับ ประเทศที่จะเป็นมหาอำนาจของโลกเนี่ยแข่งกันอยู่ระหว่างอเมริกากับจีนนะครับถ้าเกิดเงินอเมริกาเนี่ยมันแข็งค่าขึ้นเนี่ยก็เท่ากับว่าอเมริกาเนี่ยก็คือมหาอำนาจของโลกโดยปริยายนั่นเองนะครับใครๆก็อยากมาลงทุนในอเมริกานะฮะผมไม่รู้ว่าช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับมีแต่คนมาลงทุนในอเมริกาทั้งนั้นเลยนะครับ มาซื้อหุ้นมาเปิดร้านอาหารทำธุรกิจในอเมริกานะครับ แล้วเวลาเขามาทำธุรกิจในอเมริกาเนี่ยเขาก็ต้องแลกเงิน US ดอลลาร์ใช่ไหมแล้วการแลกเงิน US ดอลลาร์ของนักลงทุนเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาเขาแลกเงินเนี่ยเขาอาจจะแลกเงินประมาณ 50,000 100,000อะไรอย่างเงี้ยอย่างมากก็ 500,000 อ่ะ แต่นักลงทุนเนี่ยเขาแลกเป็นล้านนะครับเขาแลกเท่าไหร่ล้าน10ล้าน100ล้านพันล้านแล้วแต่ขนาดของธุรกิจและ budget แต่ละคนนะฮะเหมือนไข่ไก่ที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปอ่ะใครๆก็ต้องการอ่ะใครๆก็ต้องการเงิน US ดอลลาร์เขาก็ทำให้ตัวเองอ่ะแข็งเลยฮะ ว่าต่อให้มันจะแข็งเท่าไหร่ต่อให้เงิน US ดอลลาร์1 US ดอลลาร์เป็น100บาทเนี่ยคุณก็ต้องแลกอยู่ดีถ้าคิดจะลงทุนในอเมริกานะครับ ก็มีเท่านี้ครับสำหรับเหตุผลว่าทำไมค่าเงิน US ดอลลาร์เนี่ยมันถึงแข็งค่านะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับข้อแรกเนี่ยคือเรื่องของโควิด -19 ที่มันลดลงนะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาอเมริกากันมากขึ้นนะครับข้อที่2เนี่ยคือเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนส่วนข้อที่3เนี่ยคือเงินเฟ้อในอเมริกาข้อที่4เนี่ยคือเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยโคตรดี ส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือใครๆก็อยากมาลงทุนในอเมริกานะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ